กูว่ามันบ่อันนั้นบ่เนาะจิต
ก็นี่แหละเขาเก็บค่าไฟแพงเขาเก็บค่าไฟแพงเดือนละห้าพัน
อันนี้ก็ใส่ใช่ไหม เอาคือที่ไม้ป้าแตน ไม้ป้าแตนเอาไว้ใส่
อยู่ขั้วกลาง อืม
เอาน้ำมาน้ำมาที่ถัง นี่เอาให้ไปเปรี้ยวไปเสียบชาร์จ มันมันมันได้เสียบชาร์จไหม
ลืมบ่โตลืมบ่
เอามันชาร์จกันได้ไม่เหลือสายชาร์จอ่ะ
สักหนึ่งนาที
เบื้องก้นนี้มันใส่ก็ได้บ่ดีใจมันใส่กับพวกนั้นได้บ่
บ่อยทายเด้อ
เออถ้ามันเต็มก็เก็บไว้ มาน้ำอยู่ได้หรอ จับเร็วจับแล้ว
อืม เอาไปเสี่ยงไว้ใส่โทรศัพท์
ยับออกแน่
แล้วไปหายทางไปได้แล้ว
มันนายนี่ก็ได้
ไปเบิ่งกีฬากับแฟนรู้อยู่หันบ่ ถามโทรถามป้าดูดิว่าเอาไปใส่อ่ะ
ไม่งานเหรอ
อ่า
แก้ว
มาคุมงานนี่แหล้ว
โอ้
จักแน่
โอ้ใส่ไฟก่อนจะเศร้าเนาะ เจ้าเด้อ
แล้วใส่ไฟอย่างเจ้า
ไปบอกทุกตัวว่าข่อยจมมาสั่นว่าไปก็จมแต่เศร้าหุ่นมาสั่นไปเบิ่งนู่นน่ะมาสั่นว่า
เออ เออ
โทรมากับทีแรกแล้ว
โอ้เจ้านิสัยเนาะ
ได้ยินว่า
ไม่ยัง
ผมไปนั่งกินข้าว
ทางดาวก็ลุงบ่น
เจ้าเป็นคนจังซี่บ่เจ้าใส่ไฟมันบ่
โอ้
บ่ได้ใช้แล้วไฟนั่นคอยว่าไว้ว่า
วางเลย จะวางเลย
มาบัด มาผมก็บิ้วอยู่
อ่า
ก็ปลูกกระเบื้องเมื่อวานนี่ได้ ได้สองแผ่น
อ่า
โอ้ผมค่าเพิ่นค่าติดธุระ
เพิ่นไปตุลา
ผมก็มาเบิ่งโอ้ยที่ทำงานก็เบิ่งแน่
เจ้าใส่ลายยังเพิ่นเจ้าใส่ลายยังเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นจมบ่แม่นบ่
แม่น
เออ
เอาข่อยจมแต่เศร้า
นั่งกินนั่งกินข้าวอยู่มามาฟ้องเลย
ไว้
อ่า
ว่างที่โกว่าง
บ่นบ่นในเช้า
โอ้
นะ
ย อย่าหาว่าไหล
<laughs> โอ้จ้างดำเจ้านี่เป็นจังคนจังสี่เนาะ
เออ
พี่ดำบอกผมเองอ่ะ
เออผมก็บอกอยู่เออแล้วก็
เออ
แล้วก็จม
เออ
พูดว่า
เออ
เอา จมก็เรื่องให้แล้วจมเป็นหยัง
บ่นบ่นในคลิปเลยใช่ไหม
เออ
เออบนใส่คลิปเลยสันน่ะ
อ่าบนใส่คลิปเลย
มันบ่แม่นให้เราจมเลยมันบ่แม่นให้ความเครียดออกในหัวสมองแล้วเนี่ย
พูดน่ะ
เออนะ
เออแล้ว
เจ้าใส่ลายแล้วว่าเราจมแล้วบ่ได้จม
แล้วบ่ได้จมแล้วอุทานซื่อๆมัน
โอ้ย
เออ
เป็นคำอุทาน
โอ้ครับอุทาน ครับอุทานครับจมครับเนี่ย
เล่าสู่กันฟังเขาจะว่าอยู่
<laughs>
ลูกอีพอฟื้นเลย
ลูกอีพอเปิดเลย
อีหยังครับลุงเอา
ก็แม่นตัวเขาก็ถืออยู่ตัว
เอากระเมียนผมไม่ได้เถียง
เจ้าลูกอีพอเปิดมาสั่น
ไปถอนแขวกับบ่เบิ่งคิ้วเบิ่งข้าวพอได้เดี๋ยวนี้
คิวอีหยังลุงกะ
ไปก็ซื้อสลากไปกับแม่กับกับลูกเพิ่น
อ่าแม่ก็ลูก
มาผัดเอ้ยมาได้ค่ะมาได้ค่ะอีกแล้วมาได้ถอนแขวอีกแล้ว
โอ้มันแอบไปถอนแขวกับแม่เพื่อนน่ะ
โอ้ย
เอ้ย
โอ้ยมันก็เสียลงแล้วป้าบัตรคิวถอนเขี้ยวบัตรมีสิบเอ็ดคิวเนาะว่ะ
ฟันไม่ได้ถอนอ่ะแต่ตังเอาที่เอาไปใช้หมด
บุญร่วมปูนกันหรอก
<laughs> เพิ่นนั่งคุมงานเด้
เอาเจ้าอยากสบายเจ้าก็มา
เออ
เอาไปนั่งเบิ่งไป
จะไม่ถึงนะ
เขาถึงบอกว่ากำลังใจสำคัญที่สุดไง
เออ
โอ้โหไม่เป็นแล้วลืมข้อออกแล้วนี่มันไม่สกัดออกเลย
นะฮะ
ตอกไม่ลงนะ
สกัดออกไหม
ตอกไม่ลง
วางเลย เดี๋ยวช่างเดี๋ยวดำจัดให้
อ๋อต้องออกครับ
เนี่ย
มันได้ระดับเปล่า เกินเปล่า
โอ้สูงเลยนี่ ต้องเคาะเลย
โอ้ยตายแล้วเนาะ
เคาะป๊อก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 
ได้อยู่มั้งได้ ได้อยู่ได้อยู่ก็วง พวกมันแตกแล้ว
ผู้ใด ผู้ใดปาดปูนให้เจ้า
ไป
เนี่ย
ปัดหมดเลย
ปาดปูน
ลุงเหรออ๋อข้างล่างเหรอ
ตัวเดินนะบอก
เออ
ก้อยแล้วป่าเองเหรอ
มันก็สูงกว่าทั้งนี้เห็นไหม
ฮะ
มันก็สูงกว่าทั้งนี้
เอากับเจ้าเทลงเทลงมันน่ะเด้เทลงอา
<laughs> อย่ามาสู่เจ้าบ่ได้ดิ
ฝนตกแล้วก็ไปแล้วไปอาลาดเลย
เออ
คอยคนนั่นเองมันโกยเงียบไปซะที่โกก็ได้
เออจิโกกับเฮีย โอ้ไปยังสั่นโอ้
เขาเขาบอกอันนี้เป็นหลักไงขอบตัวเนี้ย
อย่างที่ต้องเฮ็ด
เอาคู่มา
หลายสิ่งหลายอย่างเนาะครับ
อะไร
มันจมไปยัง
มาตอนนี้ก็มาต้นปูนเนาะครับ
กระป๋องกระป๋อง ปูนปูน
คู่เปล่า
กระป๋องเปล่าอยู่ข้างหลังกันเด้บ่นบ่
เดี๋ยวนี้ไหนครับเอาแบบทุบๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
ตัวเอาแบบ เอาแบบขี้วัวขี้ควาย เอาแบบขี้ควายแห้งครับ
เออ ไว้แหงกันละ
เอาปุ๋ยมดแดงนี่
เอาคุยมดแดงโอ้ได้เลยครับได้เลยครับจ้างให้ครับ ไม่ได้ยากครับผมนะ ยากแต่ผมเฮ็ดนี่ละ
แม่นมันยากตรงนี้แหละมันขึ้นยากตรงนี้แหละ
ละ
ขึ้นยากอันเจ้าบ่เฮ็ดนี่ล่ะ
มันยากแต่คอยผมเฮ็ดอีก
เออถ้าเจ้าเฮ็ดไปความบ่ขึ้นยากเลย
โอ้พูดเลยเนาะเจ้านี่เนาะ
ทั้งเฮ็ดทั้งจมเนาะพ่อใหญ่ดำ
ยากแต่น้ำข่อยเบิ่ง ยักออกในหนักคุณนายนี่ก็ได้
ตั้งไว้นะค่อยนึงบรีไปเร็ว
ฮะ เห็นยัง
เกะกะ
เกียร์กาเรา โอ้ ถ่าย ช่องป่าไปสัมผัสลุงอ่ะ
หน้าที่นะ
เอันนี้ช่องป่าไปสัมผัสลุง
ไปสัมภาษณ์เลยเดี๋ยวตั้งมาให้ ไปเลย
เอาวางไว้เอาวางได้ด้วยครับ
พี่ชิดน่าจะนิ่งกว่า เอายัง กล้องพร้อม
กล้องพร้อม
โอ้
แต่เราไม่พร้อม
ต้องพร้อมสตาฟพร้อม
กล้องพร้อมสามสี่
เอ่ออยากถามลุงช่างว่าห้องนี้ตั้งใจไหมครับผม เออวันเดียวละวันเดียวเลยอะ
นี่จริงนะนี่
ไม่รู้เลยนะ
ไม่อะไรผมไม่พูดอะไร
มันหันกลับมามันได้แต่มันหนีเมื่อกี้อ่ะ ก็ไม่กลัวเลย
เอาพี่ชิดลำเลียงให้เราเนี่ย
วางไว้ก่อนหัวหน้าใจเย็น
บอกคอยเสียวน้ำมาหวดนี่
พี่เดียวทั้งพี่เดียว บัดนี้เพิ่นสิขึ้นไปต่อทั้งพี่เด้ ไปต่อทั้งนี้
นั่นละ ก็จะว่าคอยเสียวน้ำมาหวดน้าเอาทางให้ค่อยนะจ๊ะ
ใจเย็นจะเพิ่งหวดน้ำนะ
น้าเอาทางมาก็
มันสิแฉะมันสิแฉะหัวหน้า
เตรียมความพร้อม
อันเว่าหันมันเสือเลยนะห่วย มันสิแฉะ มันบ่มีหม่องปาดน้ำไปทางอื่นได้แบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เพิ่นสิเอาฟองน้ำใส่เองดอก
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวค่อย เอาระดับเส้นนั้นก่อนใจเย็นครับใจเย็นเย็นใจเย็น
เอาไปดิ
แป๊บนึงนะใจเย็นนะ
เฮ้ย โอ้ยไงอ่ะนี่
มันเกะกะใจเย็นนะแป๊บนึงนะ
อุ้ย เอาไป โอ้ย มันนี่มันจะจะไปหาหมอยังยากมันนี่ก็จะถอนไหนเขียวอ่ะ ก็จะกินเขียวไงมา
ก็เศษอยู่แล้ว ก็เคาะออกมาละเศษอยู่
ฮะ
ก็ดึงเศษอยู่ด้วย
มันโน่มันโน่นไง
เศษ นะ
อันไหนที่มันเป็นเศษปูน
เออ
เนิ่นๆก็เคาะออก อันที่มันเสมอก็บ่ได้เคาะดอก เดี๋ยวมันเป็นก้อนนี่นะก็ได้เคาะออก
เดี๋ยวเสมอ
เจ้าสิกดบ่ลงปฏิว่าอีกอ่ะ พี่เอาเกียงมาใช่ไหม พี่ยัน
เตียงอยู่เสือ
พูดอยู่ร้านนมร้านสีทำแบบมาไป
เกียงพลาสติกอ่ะ นั่นเกียงพลาสติกอ่ะแล้วเราก็เอาอันกระบะอันนั้นมาพร้อม
นี่เตียงอยู่ข้างล่างนี่
เกียง
อยู่ข้างนอกนะเก็บเอาไปข้างนอกหมดเลยข้างล่าง
บอกว่าแม็กพลาสติกไหม ผมเดี๋ยวว่าเอาเศษปูนนี่ออกมานะ
ยังอยู่ไหนอยู่นอกข้างใน
เกียงพลาสติกละเออนั่นแหละถูกต้องแก้ว เดี๋ยวนะจะเอาอันเศษปูนนี่ออกนะ อย่าลองเก็บให้จานมาไหน สัตว์ก็ต้อง ข่อยยังเงาพอ โทษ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  โทษโทษเด้อโทษเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แอนพี่แอนแป๊บนึง
ระดับเขาเฮ็ดไว้บ่ได้ใส่โอ้ยแผลลงแผลลง
ฮะ
อ๋อระดับเขาใส่ไว้แล้ว ก็เอาตามระดับนี้เลยต่ำลงต่ำลง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตามระดับ
เขาพี่มันสิตามลงเลยลุง
ต่ำลงเลย ยังสูง
เจ้าเจ้าว่าเอาอันนี้มันดึงมันขึ้น
หืม
มันเจ้าบ่ดึงตัวนี้มันขึ้น
สุดแล้วนี่นะตัวนี้นะสุดแล้วนี่
อ๋อ
ประมาณเก้าแผ่น
มันสิต่ำลงนี่มันจำดินทับผม
เอาแผ่นนี้ก่อน
อืม มาแอลทั้งพี่ก่อนบ่
หืม
แอลมาทั้งพี่ก่อนบ่
แม่มันก็เอาไปกินมันก็ จะได้ระดับต้นนั้นเลย
มันจะได้ระดับมาทั้งพี่พร้อมนะ
อืม
พี่แอนก็อยู่แล้วเขาสั่งได้สามหนึ่งไว้เลขดังงวดที่แล้วนะสองคู่นี่
ครับนี่ครับ
ที่มือนั่นเนี่ยมือลุงพลว่าเพิ่นว่าเอาสามหนึ่งไว้ข่อยเลย นายกคนที่สามสิบเอ็ดนะ
ภายนอก
โอ้เขาถามหากันให้ควักพี่อันนี้มันสั่งผมเออเดี๋ยวผมจะไป
ผู้ใด
นุวัฒน์บอก
พี่แอนพี่แอน
พี่แอนขึ้นข้างนอกไหมบอกพี่แอน
เขาสองร้อยเขาเรียกว่าเขาช่วยโอกาส
พี่แอนขึ้นข้างนอกเมื่อกี้เนี่ย
ในตลาดเขาช่วยโอกาส
พี่โก้พี่แอนไหนอ่ะ อ้าวเมื่อกี้ก็ยังมาถ่ายแป๊บๆอยู่เมื่อกี้นี่
ลูกค้า ลูกค้าเอาโล่ เป็นเงินเรา ตั้งแต่ไปตั้งแต่ลากฐานถึงว่าหลังคาเลยงานก่อสร้าง
ครับ ไอพี่แอนไหนอ่ะ แอน พี่แอน พี่แอน
อ่าเขาเห็นว่ามีแม่ของลูก
เอาพ่อใหญ่พ่อใหญ่อ้วนเอาสามหนึ่งมาให้ไง
งานก่อสร้างที่เป็นของ เนี่ยเป็นเรื่องการ
เจ้าบ่จ้างบ่
จ้างยังไม่เคยมีเงินเห็นเงินลูกอยากได้เงินเลย
เจ้าก็ไปให้ลูก
มันเป็นเรื่องละสามแสนไม่หรอก เท่าไหร่ลูก
เจ้าไปไหนลูกเจ้าเป็นพ่อกตัญญูได้เจ้า
เฮ็ดอยู่เฮ็ดอยู่เลยถามว่าเท่าไหร่ไปเบิ่งมันไปเบิ่งมันอยากได้นะเท่าไหร่ลูกสามแสนพอลูกพอบอกกูนี่แม่พอมีเงินให้บ่ ก็กัน
ฮะ อันเจ้าบ่ตื้อให้ลูกกันเจ้าไปให้ลูกกันเจ้าเป็นลูกไอ้เป็นพ่อกตัญญูได้เนี่ย
พอ ให้อยู่สิให้อยู่สิ เราก็สิได้เงินโมเดิร์นติดแอร์เรายังดีพุ่นน่ะลูกสาวเดียวเนาะ
อืม
เดี๋ยวถามค่าดอกเราคนแม่แปดแสนเนาะ
โอ้
ไปแล้วเขาแปดแสน
ไปต้องเขาแปดแปดเลย <laughs>